อืม
พระหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดรูป วัดสาขาที่มาเก้าสิบแปดวัดครับ
โอ้เก้าสิบแปดวัด วัดถึงถึงร้อยเนาะ
ครับ
เก้าสิบแปดก็เหลืออีกว่าหลายก็ถึงร้อย
ไม่เป็นไรมีมีไมค์แล้ว มีไมค์
ในกำหนดการหนังสือที่บอกเลี่ยนวัดต่างๆว่ามีการประชุม ประจำปี โดยเฉพาะ เทศกาลกฐิน นั่นนี่ช่วงระยะเวลาที่หมดเขตกฐิน ในนามของวัดป่ากุง เอาวันสุดท้าย ประจำปีมาแต่นานแล้วพ่อแม่ ตั้งกฎเอาไว้ว่าวันสุดท้าย เพราะฉะนั้นนี่ก็ครบรอบมาอีกปีหนึ่ง วัดสาขาอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ มา รวมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ ปีนี้ก็ขาดร้อย ก็นิดหน่อย ก็ ไม่เป็นไร ก็ใกล้เคียงอยู่ ใกล้เคียงในนามสองร้อย เพราะฉะนั้น ปกติ วันนี้เป็นวันประชุม ประชุมก็ประชุมบ่อยอยู่ก็คงไม่มาก เอาพอเป็น พิธีเอาไว้ ที่ว่าประชุม ประจำปี โดยเฉพาะเทศกาลกฐิน งานประชุมก็คงไม่มาก เพราะว่าส่วนมากวัดต่างๆก็ หมดไปแล้วก็เหลืออยู่ยังส่วนน้อย นี่โดยเฉพาะวันนี้ก็ ถวายกฐินเยอะ ทีนี้ก็มารวมของวัดป่ากุงเป็นวันที่ รวม รวมทั้งพระสงฆ์รวมทั้งออกตนตนญาติโยมญาติพี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกล ได้เสียสละ อย่างพระเจ้าพระสงฆ์ก็เสียสละ ไม่มีพระสงฆ์อยู่วัดก็มี ฝากญาติโยมไว้ก็มี บางวัดก็ให้พระเล็กพระน้อยอยู่ไว้ก็มี ก็ถือว่า แสดงน้ำใจ ที่คำว่าสามัคคีนังตะโปสุขโข เน้นหนักความสามัคคีเป็นใหญ่ ถ้าวัดโน้นวัดนี้เอาเหตุโน้นเอาเหตุนี้ มาอ้าง มันก็ไม่ดี เพราะพิธีประชุมใหญ่เป็นของสำคัญ เรื่องทางพระสงฆ์เป็นของสำคัญประชุมสงฆ์ นี่ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะวันนี้ก็ ครบรอบทุกๆปีที่ได้ ทำกันมา โดยเฉพาะทาง วัดต่างๆที่ได้เสียสละมาแสดงความ สนอกสนใจปองดองสมานสามัคคี รักษาปฏิปทาของพ่อแม่เอาไว้ ถึงยุ่งยากลำบาก ก็พยายามมาตนเองมาไม่ได้หมู่พวกก็มาแทน นี่ได้มารวมกันแสดงออกซึ่งความปองดองสมานสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกันโดยเฉพาะ ในวาระประชุม ฝ่ายเลขา ฝ่ายพิธีกรก็จะปรารภให้รับทราบ โดยเฉพาะในหนังสือที่พิมพ์มานี้ หลวงพ่อก็เฒ่าแก่แล้วอ่านไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็มอบให้ภาระ หน้าที่ของหน่วยงานกองเลขา ช่วงนี้ก็ถือว่าพร้อมกันทุกอย่างแล้ว ทางทางแม่ชีก็สวดมนต์ไหว้พระฆราวาสญาติโยมพ่อแม่ชีก็สวดมนต์ไหว้พระเสร็จ หน้าที่ต่อไปก็คือปกติว่าบ่ายโมงก็เคลื่อนมา ว่า มันเป็นการซ้ำๆซักๆซ้ำๆซักๆก็เลื่อนเลื่อนมาช่วงระยะบ่ายห้าโมง ห้าโมงเย็น ประรบอะไรมีบ้างก็ประรบประชุมกันหลังจากประชุมแล้วก็มีพิธีสวดพระพุทธมนต์สมโภช องค์กฐิน นั่น ตามที่ทาง พระเจ้าหน้าที่ปรารภเอาไว้เพราะฉะนั้นอันดับต่อไปก็ถือโอกาส เปิดประชุมได้แล้ว
ครับ ก็ น้อมกราบนมัสการพ่อแม่ครู